เอาบัดนี้สิได้ตามที่เพิ่นว่ามวนบ่มวนต้องเอาพ่อใหญ่ที่คุ้มเครื่องมาเด้อ ปริโยสารเสียง กระแสเสียง สันเส สารพัน ภาคเบา สุดสาวสวนสีลง อาตมา ได้สอส่งธรรมภาคเอามาไข่ เพื่อสอนใจให้ตรองคิดเหตุของบ่มองมัว ปรับปรุงตัวให้สูงล้ำตามธรรม พุทโธ วาดหวังว่าญาติพี่น้องกโยม ท่านสิอ่านเห็น บัดนี้หอดวังเน้นให้เห็นปองกองการ เอิ้นยินญา ณผู้เพิ่นตายเพิ่นโมทนาน้อมมา ฝูงคุณโยมที่มาล้อมอย่าแซวเสียงให้ตั้งเทียง ญาติพี่น้องตลอดเกียงให้เพียง พร้อมกอมกระจาย พาเวนตกแต่งใบไตเทียนส่องบูชา อาตมาสิไข่ก่อนแจกทานวานเอิญสิขอเตือนเชิญท่านนา ดวงวิญญาณให้คงอวย พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโกศลนะปริยัติกิจ คุณแม่คำพันข่อยของก็หูว่าแม่ใหญ่พันซื้อคำพันเด่น เอิ้นพระแม่ใหญ่นั่งพัน หันแจกพอ สุพออย่างไร พอไหม ใจสว่าง ผู้ที่มุดมอดมวยกะวังพึ่งดอกเพิงหาหุง เมื่อ นั่นคือสิอกอังเอา บ่อยากจากไล่ป่าไปนอ แต่ก็จำเป็นละลีกหนีบ่มีได้ ซาหรือไว้ต้องเจอพ่อ บ่วันใดก็มือเนื้อ ถึงข้าวการจะต้องมวยบ่มีแล้วว่าสิฝืน ไปให้บ่กาปลาบ่ฝืน นอนบ่ตื่นนิรันดร์การแสนสงสารดี แสนสงสารดี นออยู่จังได้ให้ฟัง บ้าง เมื่อนี้ญาติลูกหลานกำลังสร้างบุญแจกเขา เมื่อนี้ลูกหลานกำลังสร้าง มหาทานแจกวาน ธรณีเทพท่านพยาน ไทยให้ซอยหา จังว่าสาธุดือ ดวงวิญญาณเจ้านั่นอยู่ทางใดก็แล้วยา แม้นสิอยู่ฟากฟ้ากะตามทอนจงคอยมอง เมื่อนี้ฝูงพี่น้องญาติมิตรมวลสหาย คิดทอดหลายเหลือเกินในเวินมาทางพี่เจ้าหนีไปไกลเยินนา เดินคนทาง ไปตั้งที่จังว่าในมือนี้ขอให้คงเต้าสถาน เพราะว่าญาติอยู่บ้านกำลังบ้านกระจายของ ขอให้มา ลองหลับ ส่วนกุศลทั้งข่ายใหม่ว่าทรมานใหม่ ในอบายให้พ้นโทษโกรธถาดบุญส่วนนี้ให้พา ขึ้นสู่สวรรค์ หากวิญญาณเจ้า นั่นเนาแทนสักขาไล ให้พินโยเกษมสุขสัวนิรันดร์อย่ามีห่อนาง สนุกนอนสนุกเทิง อยู่ในปางวิมา แทนยาได้มียากแค้นเกษมสร้างห่างภัย ญาติผู้อยู่โลกใต้อะไรยิ่งก็จำเป็น คิดอยากเห็นเจอพบแต่บ่มีทาง แล้วมันก็จำเป็นแล้ว แนวความตายเป็นของเที่ยงเมืองบ่ตายโลกใต้ แม่นหาได้ก็บ่มี คิดเห็นดี คิดเห็นข้าวตั้งแต่กี้ ตอนเจ้าอยู่เป็นคน เคยอาศัยใส่พิงเพิ่งอิงตะพองมวย ตอนเจ้ายังอยู่น้ำด้วยการงานบ่คันก่อ บา คิดหอดดีนอ
มาเด้อดวงวิญญาณหลวงพ่อพระเดชพระคุณ
เค ยกินข้าวห่วมผ้าบ่แม่นหลวงพ่อเด้
พระครูโกศปริยกิจหลวงพ่อแดงคำพาเด้
เคยกินปลาห่วมกลางแต่ข้า
อดวงวิญญาณที่ใส่กับมา ดวงวิญญาณของคุณแม่คำพันธ์หันเจ
วจีว่าก่อนลานา
ต คุณพ่อสุไหมใจสว่าง
คันคิดไปคิดมา
ได้ยินเสียงหลวงพ่อครูเอิญมาเด้ออยู่ใส่
มันโลกจูบสั่งมั่งแน่นอังในสวงขัน
อยู่ภพใดภูมิใดก็มา
บ่มีวันสิเจอกันสื่อว่าตายสลายร่าง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู โกศลปริยัติกิจคุณแม่คำพันหันแก่ คุณพ่อสุใหม่ใจสว่างเออ
มาเด้อเสียงหลวงพ่อพระครูประเดิน พระเดชพระคุณ
แม่นวิญญาณเจ้าไปข้างอยู่ทางใดก็ตามสร้าง
พระครูโกศลเรียกิจ แม่คำพัน พ่อสุไหม
คืนมาดื้อ มาบ่เห็นรูปร่างพงพองกะบ่ตี ถือว่าใน มือนี่เป็นมือแม่นวันชัย แนวใดใดก็เตรียมทานวานปล่อยให้หมดสิ้น พ้นศีลทานวันนี้ อานิสงส์คู่สิ่งอย่างสิขอวาง ให้เจ้าพงพองบ่ห่วงยาง จังว่ามามาดื้อ
มาเด้อพระเดชพระคุณพระ
จังว่ามา
ผู้โกศลวิริยกิจ
มา
อยู่ภูมิใดภูมิใดก็มารับเอาบุญเด้อ
ทอน มาหอดดอนเจ้าอย่าคา
แม่พันแก้ พอสุไหม
มา
ใจสว่าง
หอดน้ำเจ้าอย่าแว มาหอดดอนป่าคา มาหอดบ่าป่าแต่อย่าแวเล่นว่าอยู่เฉย อย่าข้าเศร้าระวังเกยหินหาดพนาดง หาเจ้าลงหนทาง ให้รับฟังเสียงนี้ มาดีๆอย่าเคืองแค้น แม่นสังไผ่ให้ลือ สาโปรดขมาโทษให้อภัยด้วยสุประเด็น กรรมหรือเวรที่เคยลวง สิ่งทั้งปวงให้หายโทษโปรดจงรับทราบขอ ความแจ้งแต่งสนอง เมื่อนี้ลูกหลานญาติพี่น้องกำลังแต่งบุญหา ให้มาโมทนาดอมแล้ว จึงเมื่อเมืองฝ่าญาติกาเพียงพอมาถนอมบุญให้นุ่นทรงสมประสงค์มาดแมงให้บานแมงซื่นมาโน พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูโกศลปริยัติกิจ คุณแม่คำพันหันแจด คุณพ่อใหม่ ใจสว่างเออ ขัน เจ้ามาหอดแล้ว มาถึงเฮือนที่เคยขึ้น อย่ายืนวืนอยู่ใต้ลางพี่น้อง มาฟังธรรมหลีกหนทางให้เจ้าแล้วอย่าไปลีดอกอยู่ไกล มาเด้อยับเข้ามาใกล้ๆขึ้นไปสู่ถึงเฮือน ญาติกาวงวานเพื่อนนั่งคอยอยู่ถึงบ้านนา เหลือสิมาทางห่าง ปะลำพิธีนี้ ก็ได้อยู่ญาติพี่น้อง โฮมหมู่ถึงอยู่ไกลและไกลได้มาเต้าอังสนามนา มาหอดแล้วเชิญเจ้ากินข้าวน้ำขึ้นนุ่งผ้าผ่อนแพ้สบาย ผ้าจีวรใหม่ งาม สินผ้าใหม่งามงามเสื้อผ้าใหม่งามงาม ได้แต่งเตรียมไว้คอย เจ้า ขันเจ้ามาหอดแล้ว ให้เจ้าของคอย ท่า จนสุริยา แจ้ง สว่างเจ้าอย่าเฝ้า เดินทางคอยรับบุญมืออื่นเศร้า ญาผู้เจ้าสิสงพร บุญแจกเข้ามือนี่เจ้าภาพเตรียมแต่งตอนไว้เททอดท่านถวาย เพื่อเป็นสายสะพานทอง ได้ท่องเที่ยวถึงฟ้า สาธุเด้อ บุญพลาให้น้ำอยู่ ดวงวิญญาณผู้ตายจากขึ้นสวรรค์สั้นเก้า พุนเด้อเจ้าให้อยู่เย็นนา ผู้เป็นญาติพี่น้อง ที่ยังอยู่ทาง หลัง สิคอยทำความดีส่งกุศลไปให้ เจ้าผู้ตายหนีไกล ไปบ่มี ไปบ่มีวันคง บ่มียามสิได้ จวบแม่นอยากเห็นกะบ่พอ ไปยืนเอิ้นกะบ่ขานนะฮะ ให้วิญญาณของหลวงพ่อ ให้วิญญาณของแม่คำพันหันแจก ให้วิญญาณของพ่อสุมัยใจสว่าง ผู้ที่ท่านไปผู้ที่ตายไปแล้ว อย่ามีแนวได้มาห่วง ญาติพี่น้อง ทั้งปวงผู้ที่ยังอยู่บ้านสิท่านสั่งว่าทรงหา ไปสาเดือ ให้เจ้าไปคอย ท่า วิมานทองอย่าลำบากเจ้า ผู้ตายจากแล้ว ให้เมื่อฟ้า สู่ สวรรค์คุณเด้อ สาธา โอ้ ยพุน เด้อตายเนาะ
ครับสาธุ ครับต่อไป ขอเชิญเจ้าภาพ